10 อันดับเมนูแปลกที่ทำจากสัตว์หน้าตาน่ากลัว แต่รสชาติจัดว่าเด็ด สวัสดีค่ะ หากใครที่ชอบเปิดพิสดารกันแล้วก็คงจะต้องถูกอกถูกใจกับ 10 เมนูแปลกที่เรานำเสนอในคลิปนี้กันแน่นอน เพราะนอกจากคุณจะได้พบกับบรรดาสัตว์หน้าตาแปลกประหลาด หน้าตาก็ค่อนไปทางน่ากลัวนะคะ หากแต่เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะ ว่ารสชาติของบรรดาสัตว์หน้าตาแปลกประหลาดเหล่านี้นะคะ ก็อร่อยเด็ดมากๆเลยแต่ถ้าหากเห็นภาพวัตถุดิบก่อนนำมาแปรรูปแล้วเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีใครยังกล้ารับประทานกันอยู่บ้าง ว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับ 10 ปีศาจทะเล หรือมังฟิช มังฟิชเป็นปลาทะเลน้ำลึกหน้าตาก็ค่อนข้างไปทางประหลาดนะคะ ก็จะมีหัวที่มีขนาดใหญ่ ลำตัวเรียวเล็ก มีผิวขรุขระทั่วลำตัว และฟันซี่ที่แหลมคม ซึ่งเจ้าปีศาจทะเลเนี่ยถือได้ว่าเป็นปลาที่มีราคาแพงนะคะ แล้วก็มักจะถูกนำมาปรุงเป็นเมนูอาหารอันโอชะของคนทั่วไป เพราะให้โปรตีนที่สูง ไขมันต่ำ โดยจะตัดส่วนของศีรษะออกนะคะ แล้วก็รับประทานเฉพาะลำตัวเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหาง ซึ่งหลายๆคนก็เปรียบหางของมังฟิชเทียบได้กับกุ้ง lobster เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแม้ว่าหน้าตาก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะคะ แต่พอทำมาเป็นอาหารแล้วเนี่ยก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ อันดับ 9 ปลา Orange Roughy ปลา Orange Roughy สีแดงสดเป็นปลาทะเลที่ราคาแพงแล้วก็หาได้ยากนะคะ หลังจากที่มีการล่าเป็นจำนวนมากเพื่อนำมาใช้แทนปลาทูน่า และปลาชนิดนี้ก็เหลือน้อยเต็มทีแล้ว เนื่องจากพวกมันสืบพันธุ์ยากมากๆ ใช้เวลานานเกือบ 100 ปีเลยทีเดียว อันดับ 8 หมูป่าวอทอก วอทอกเป็นสัตว์ป่าที่หน้าตาประหลาดจำพวกหมูในแอฟริกา มีงาสองงา จมูกสองข้างที่อยู่ห่างกัน แล้วก็มีเดือยสองข้างที่โผล่ออกมาข้างใบหน้า แล้วก็มีเส้นผมบนศีรษะอยู่หย่อมนึง แต่เชื่อหรือไม่ว่าเนื้อของหมูป่าเนี่ย ก็กลายเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยชั้นเลิศ ซึ่งคุณสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในแอฟริกาใต้ ซึ่งคนส่วนใหญ่นิยมนำเนื้อหมูป่ามาปิ้งเหมือนกับบาร์บีคิวก็รับประทานกันแบบอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวจ้า อันดับ 7 ทาก สัตว์ทะเลน้ำตื้นไร้เปลือกลักษณะคล้ายปลิง แล้วก็มีหนวดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ชาวต่างชาติส่วนใหญ่นะคะ ก็จะกินกันแบบดิบๆเลย โอ้ยซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคนะคะ แล้วก็อาจจะถึงชีวิตได้ดังนั้นแนะนำว่าควรนำมาทำความสะอาดแล้วก็ปรุงให้สุกก่อนรับประทาน เพื่อความปลอดภัยจากการติดเชื้อโรคเนาะ อันดับ 6 แร้งไก่งวง แร้งไก่งวงก็เป็นนกรูปร่างประหลาดนะคะ มีหัวคล้ายกับไก่งวง เป็นนกแร้งสายพันธุ์เดียวกับเหยี่ยว แล้วก็หน้าตาก็ไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะคะ หัวโล้นๆ แล้วก็กินซากศพเป็นอาหารด้วย ดูสิ แร้งก็ยังจะทานเนาะคนเรา ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ารับประทานเอาเสียเลยนะคะ อีกทั้งแร้งไก่งวงเนี่ยยังเป็นอาหารต้องห้ามของคนในหลายๆวัฒนธรรมอีกด้วย เชื่อกันว่าคนที่กินแร้งไก่งวงเนี่ยจะถูกสาปแช่งและได้รับพิษจนอาจจะถึงแก่ความตายได้ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขารับประทานมันทั้งที่แบบยังไม่ปรุงสุกดีนะคะ เชื้อโรคจึงยังไม่ตายก็เป็นได้ แต่ว่ากันว่าเมนูสเต็กแร้งไก่งวงนะคะ ก็มีรสชาติที่ไม่แพ้ไก่งวงเลยทีเดียว อันดับ 5 ไฮยีน่า ไฮยีน่าก็จะเป็นเสือก็ไม่ใช่ เป็นสุนัขก็ไม่เชิงนะ พวกมันเป็นสัตว์ที่มักจะอยู่กันเป็นฝูง แล้วก็ใช้ชีวิตเร่ร่อน โดยแย่งชิงอาหารจากเสือดาว ชีต้า หรือแม้แต่สิงโตเสมอ มันไม่เคยเกรงกลัวใครเลย ไม่ว่ามันจะอยู่เป็นฝูงหรือว่าตามลำพังก็ตาม อย่างไรก็ตามเนี่ย พวกมันก็ไม่วายถูกล่าโดยมนุษย์เช่นเดียวกัน ซึ่งเนื้อของไฮยีน่าเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณคอจะอุดมไปด้วยไขมันและเนื้อจำนวนมากโดยผู้คนที่นิยมนะคะ ก็มักจะนำมารับประทานกับซอส หรือไม่ก็โรยเกลือแบบนิดหน่อย ซึ่งก็ว่ากันว่ารสชาตินี้เด็ดสุดยอดไปเลย ก็อารมณ์ประมาณคอหมูย่างหรือเปล่านะคะ หรือจะเป็นเสือร้องไห้ อันนี้ก็ต้องถามคนที่เคยรับประทานนะคะ อันดับ 4 หอยงวงช้าง หอยงวงช้างเนี่ยก็คือเป็นหอยชนิดหนึ่งที่รูปร่างแบบประหลาดนะคะ ก็คล้ายกับอวัยวะเพศชายเนาะ อุ้ยไม่พูดแบบนี้มากดีกว่า เดี๋ยวคนหาว่าหื่นอีก แต่ตามหลักการแล้วมันก็ใช่นะ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเนี่ย เจ้าหอยชนิดนี้นะคะ ก็จะอยู่ในทรายที่น้ำท่วมถึงตามริมฝั่ง โดยฝังตัวลงไปในทราย โดยยิ่งโตเนี่ยก็จะยิ่งแบบขุดแบบลึกลงลึกลง และเจ้างวงเนี่ยก็จะยืดยาวขึ้นมาบนผิว ส่วนงวงที่เห็นก็สามารถยืดยาวได้มากกว่าลำตัวถึง 10 เท่าเลยทีเดียว โอ้ว้าว แต่กว่าที่เราจะได้รับประทานก็ต้องรอให้พวกเขาเนี่ยนะคะ อายุกว่า 5 ปีเลยทีเดียว จึงจะขุดขึ้นมาได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำมาลวกแล้วก็รับประทานเป็นซาซิมิ อันดับ 3 จิ้งจกน้ำ จิ้งจกน้ำซึ่งลักษณะเด่นก็ช่วงตัวอ่อนนะคะ ก็คือมีครีบระยางรอบคอที่ทำหน้าที่เป็นเหงือกภายนอกสำหรับดูดออกซิเจนในน้ำของปลา โดยจะพบพวกเขาได้ตามแหล่งน้ำนะคะ แถวๆใกล้กับเมืองเม็กซิโกซิตี้ เมื่อโตเต็มที่สามารถมีความยาวถึง 30 เซนติเมตร แต่ทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ 15 เซนติเมตร ซึ่งชาวเม็กซิกันก็นิยมนำมาย่างแล้วก็ปรุงรสก่อนรับประทานนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักกว่าตัวอื่นๆเลยนะคะ อันดับ 2 ค้างคาว ค้างคาวจัดอยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีลำตัวขนาดเล็ก มีปีกบินได้ มีฉายาว่านกมีหูหนูมีปีก เพราะลักษณะก็คล้ายหนูแต่ก็บินได้เหมือนนก ส่วนเนื้อของค้างคาวก็ว่ากันว่าอร่อยไม่แพ้สัตว์ปีกอื่นๆเลย แต่ขอเตือนสักนิดว่าหากรับประทานมากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะอ้วนได้นะจ๊ะ เพราะเนื้อของเจ้าค้างคาวก็มีไขมันอยู่เป็นจำนวนมาก อันดับ 1 ปลาไหลทะเลหรือปลาปากกลม ปลาไหลทะเลก็เป็นปลาที่ไม่มีขากรรไกรนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าปลาปากกลม เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังสปีชีส์แรก ลำตัวยาวคล้ายปลาไหล ขอบบนของปากก็มีฟันเล็กๆ แหลมคมเป็นจำนวนมาก สำหรับดูดปลาชนิดต่างๆในทะเล สำหรับการนำมาทำเป็นอาหารนั้น คนส่วนใหญ่ก็นิยมนำมาทำเป็นสตูหรือจะให้พิสดารหน่อยก็จะทำเป็นพายปลาปากกลมนั่นเองค่ะก็รูปร่างก็น่ากลัวแต่ว่ารสชาติกลับอร่อยนะคะ ก็จัดให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยจ้าสำหรับเจ้าตัวนี้ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นอาหารที่ทำจากสัตว์แต่รสชาติเนี่ยจัดว่าเด็ด ซึ่งถ้าใครเคยทานแล้วก็ขอเสียง confirm สักนิดนะคะว่าตัวไหนอร่อยบ้างขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป สนใจเรื่องไหนก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้นะคะอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้ได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ